หลวงพ่อรวยชี้ทางรวย สวดภาวนาคาถามหาเฮง มหาลาภ เรียกทรัพย์ เรียกโชคลาภวาสนา บารมี การงานรุ่งเรือง การค้ารุ่งโรจน์ แคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันตรายทั้งปวง สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ช่องธรรมวิถี ขอน้อมนำเอาคาถาโชคลาภคาถามหาเฮง มหาลาภ คาถาบูชาหลวงพ่อรวย วัดตะโก มาฝากคุณผู้ฟัง เพื่อได้นำไปสวดภาวนา หรือเปิดฟังก่อนนอนหรือตื่นนอน ช่วยให้ชีวิตอยู่เย็นเป็นสุข รุ่งเรืองร่ำรวย ประกอบกิจการงานใด ก็สำเร็จกำไรงาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องธรรมวิถีของเราด้วยนะคะ คาถาบูชาหลวงพ่อรวย ที่ได้รับการขนานนามว่า เป็นคาถาเรียกทรัพย์ เรียกโชคลาภ หรือคาถามหาเฮง คาถามหาลาภนั้น ใครก็ตามที่หมั่นสวดบูชา อยู่เป็นประจำ ทั้งก่อนนอนและตื่นนอน หรือในเวลาที่จิตเป็นสมาธิ หรือก่อนออกจากบ้าน ก่อนเดินทางไปไหนมาไหน ก็จะช่วยเสริมความร่ำรวยให้กับตนเอง แคล้วคลาดปลอดภัย อยู่เย็นเป็นสุข สำหรับท่านใดที่อยากจะไปกราบไหว้ ขอพรหลวงพ่อรวย ก็สามารถเดินทางไปได้ ที่วัดตะโก ตำบลดอนย่านาง อำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งลูกศิษย์ลูกหาของท่าน ได้เก็บรักษาสรีระสังขารของหลวงพ่อรวย ไว้ในโลงแก้ว ซึ่งตั้งอยู่ในพระมหาธาตุเจดีย์ ปาสาธิโก ซึ่งสรีระสังขารของหลวงพ่อไม่เน่าเปื่อย หรือหากท่านใดไม่สะดวกในการเดินทาง ก็สามารถน้อมจิตบูชาท่านที่บ้านของเราก็ได้ วิธีการไหว้ขอพรหลวงพ่อรวย ให้ใช้ดอกไม้สด จากนั้นให้ตั้งจิตเป็นสมาธิ แล้วท่องนะโมสามจบ ตามด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อรวย จำนวนเก้าจบ เมื่อท่องจบแล้วให้อธิษฐานขอพรในสิ่งที่ต้องการ หากสวดที่บ้านก็น้อมรำลึกถึงท่าน เมื่อสวดคาถาจบ อธิษฐานขอพรแล้วก็ให้นั่งสมาธิ หรือนอนสมาธิก็ได้ ขอให้จิตกำหนดที่ลมหายใจเข้าออกหายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้ ลำดับต่อไปนี้ขอเชิญท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรน้อมจิตตั้งสมาธิสวดมนต์ไปพร้อมกันค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สัมพุทธิตาจะสัจจานิเกรัสสะพระพุทธิตาสัพพโส คุณวิภาสัมปัตโตนรุตตโม มหาลาภังสัพพสิทธิภวันตุเม สัมพุทธิตาจะสัจจานิเกรัสสะพระพุทธิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโตนรุตตโม มหาลาภัง สัพพสิทธิภวันตุเม สัมพุทธิตาจะสัจจานิ เกรัสสะพระพุทธิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโตนรุตตโม มหาลาภัง สัพพสิทธิภวันตุเม สัมพุทธิตาจะสัจจานิ เกรัสสะ พระพุทธิตา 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 สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโตนรุตตโม มหาลาภัง สัพพสิทธิภวันตุเม สัมพุทธิตา จะสัจจานิ เกรัสสะ พระพุทธิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโต นรุตตโม มหาลาภัง สัพพสิทธิ ภวันตุเม สัมพุทธิตา จะสัจจานิ เกรัสสะ พระพุทธิตา สัพพโส คุณวิภา สัมปัตโต นรุตตโม มหาลาภัง สัพพสิทธิ ภวันตุเม หลวงพ่อรวย ปาสาธิโก หรือพระมงคลสิทธาจารย์ เป็นเจ้าอาวาสวัดตะโก ตำบลดอนย่านาง อำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา แต่ก่อนที่จะมาเป็นเจ้าอาวาสที่วัดตะโกนั้น หลวงพ่อรวยได้บวชเรียนเป็นสามเณรตั้งแต่อายุ สิบหก ปี ต่อมาเมื่ออายุครบที่จะบวช ก็ได้เข้าพิธีอุปสมบทที่วัดตะโก และมีนามฉายาทางพระพุทธศาสนาว่า ปาสาธิโก ซึ่งหลวงพ่อรวยก็ได้จำพรรษาอยู่ที่วัดตะโก ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา จนต่อมาได้เข้าศึกษาด้าน คันธธุระพระปริยัติธรรม จนสามารถสอบได้นักธรรมชั้นโท และได้นักธรรมชั้นเอก ทั้งนี้หลวงพ่อรวยยังได้ไปเรียนรู้กับหลวงพ่อชื่น ที่มีความเชี่ยวชาญด้านวิปัสสนากรรมฐาน จนสามารถฝึกจิตเป็นสมาธิ ได้ฌานกสิณแก่กล้าแล้ว ก็ได้ไปเรียนรู้กับหลวงพ่อแจ่ม ที่มีความเชี่ยวชาญ เวทมนต์คาถาอาคม และด้วยความตั้งใจมุ่งมั่นในการเรียนรู้ ทำให้หลวงพ่อเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว จึงทำให้หลวงพ่อรวยมีความขลังในพระเวทวิทยาคม นอกจากนี้แล้ว หลวงพ่อรวยก็ยังแสดงให้เห็นถึงความศักดิ์สิทธิ์อยู่หลายหน ต่อหน้าผู้คนเป็นจำนวนมาก ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ชื่อเสียงของหลวงพ่อรวย กลายเป็นที่รู้จัก กลายเป็นเกจิอาจารย์ของเมืองไทย ที่เต็มไปด้วยความเมตตาธรรมสูง ส่วนใหญ่แล้วหลวงพ่อรวยจะเป็นผู้ฟังมากกว่าผู้พูด จึงทำให้หลวงพ่อวัดตะโก มีลูกศิษย์มากมายที่ให้ความเคารพและศรัทธา แล้วยังได้นำคาถาบูชาหลวงพ่อมาสวดเพื่อความเป็นสิริมงคล และหลวงพ่อรวยก็ยังได้รับการยกย่องให้เป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญครบเครื่อง ช่องธรรมวิถีของเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเมื่อผู้ฟังทุกท่านได้สวดมนต์คาถาบูชาหลวงพ่อรวยแล้ว จะทำการสิ่งใดก็มีแต่ความสุขความเจริญ ขอบุญกุศลจงบังเกิดแด่ผู้ฟังกัลยาณมิตรที่คิดดีทำดี พูดดี สำหรับวันนี้ต้องขออำลาไปก่อน สวัสดีค่ะ